สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้คอมมูเตอร์เข้ามาใหม่นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ นะเกียร์ออโต้ ก็ดูรถกันได้ที่ถนนราชพฤกษ์กรุงเทพมหานครเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะ ก็ คันนี้ไมล์วิ่งกันน้อยๆเลยไมล์ประมาณ เก้าหมื่น นะฮะเครื่องช่วงล่างเจ้าของดูแลนะฮะศูนย์ตลอดนะเช็คประวัติได้นะฮะ ก็เรามีเบาะเดิมให้นะเจ้าของเดิม เอาเป็นรถขนบิ๊กไบค์นะฮะ ก็นะฮะเป็นเกียร์ออโต้ขับสบายสบายนะไมล์นะฮะก็อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น กว่าโลนะฮะ ก็เครื่องช่วงล่างดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะเจ้าของดูแลดีมากก็ราคาขายคันนี้อยู่ที่
Okay.
แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
Okay. Yeah.
บาทครับผมซื้อสดซื้อผ่อนก็ นะฮะโทรหากิ้งก้างหาผมกันได้เลยนะรถคันนี้ สีเดิมบางมากพบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ